สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงหัวข้อเรื่อง ต่อให้เราเป็นคนดีมากแค่ไหน ก็ไม่เสมอไปว่าจะมีคนชอบเรา ในสังคมเรานะคะ มันก็มีทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบเรา บางคนเขาก็ชื่นชอบ บางคนเขาก็เกลียดเรา บางคนเขาก็อิจฉาเรานะคะ มันมีปะปนกันไปในทุกๆสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมการทำงาน สังคมที่หมู่บ้านของเรา หรือว่าสังคมเพื่อนฝูงนะคะ มันมีปะปนกันอยู่ในสังคมนั้นทุกๆสังคมเลยนะคะ ดังนั้นให้เราคิดแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทา ไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยถูกอิจฉา แล้วก็อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ว่าคนที่เป็นขี้ปากคนอื่น หรือว่าคนที่เขากำลังพูดถึง มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ คนเรานะคะ มีตาเหมือนกัน แต่มองไม่เหมือนกัน มีหูเหมือนกัน แต่ทำไมเวลาฟังแล้วไม่เข้าใจเหมือนกัน มีปากเหมือนกัน แต่ทำไมเวลาพูดแล้วพูดไม่เหมือนกัน คนเรามีชีวิตเหมือนกันนะคะ แต่การดำเนินชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนนะคะ มีเงินเหมือนกัน รวยเหมือนกัน แต่ทำไมเวลาใช้เงินแล้ว เขาใช้ไม่เหมือนกันกับเรา คนเรานะคะ มีจิตใจเหมือนกัน แต่ยังคิดไม่เหมือนกันเลย นี่คือความแตกต่างของคน ดังนั้นถ้าเราคิดง่ายๆ คิดแบบเบสิกของชีวิตนะคะ ให้เราคิดแบบนี้นะคะ หากเราคิดว่าสิ่งใดที่มีความสุขนะคะ ก็จงแสวงหาความสุขของเรา แสวงหาในทางที่ดีๆนะคะ ทุกคนคะ ทำในสิ่งที่ดีๆ คิดในสิ่งที่ดีๆนะคะ ปุ๋มเน้นย้ำทุกๆคลิปนะคะ ว่าให้เราคิดดี ทำดี พูดดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หากคุณคิดว่ามันคุ้มค่า คุณก็จงเก็บรักษามันไว้ แล้วหากคุณคิดว่ามันเป็นวาสนาที่ดีต่อกันนะคะ คุณก็จงถนอมมันไว้ ชีวิตของคนเรานะคะ ไม่มีหรอกที่จะไม่ทุกข์นะคะ มันมีทั้งสุขและก็ทุกข์ปนเปกันไป เมื่อใดที่เราเจอความทุกข์นะคะ เราก็จงปล่อยวาง แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองนะคะ หรือว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้นะคะ ปุ้มเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปเช่นกันนะคะ ประตูบานนี้ปิด ประตูบานใหม่ก็เปิดได้เช่นกันนะคะ ให้ทุกคนคิดแบบนี้ค่ะ ไม่มีงานใดที่ทำแล้วไม่เหนื่อยนะคะ อาจจะเหนื่อยสมอง อาจจะเหนื่อยแรง เหนื่อยกายนะคะ เมื่อเราเหนื่อยนะคะ ก็ให้เราพักนะคะ เวลาที่เราพักนะคะ เราก็หายเหนื่อยแค่นั้นเองนะเพราะทุกข์จึงเรียกว่าชีวิต เพราะเหนื่อยคุณค่าจึงเกิดนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ มันเป็นแบบนี้ เมื่อเราตายไป เราก็ได้ไปเฉพาะสิ่งที่ดีงามที่ติดตัวเราไป นั่นก็คือคุณงามความดีที่เราทำไว้นะคะ เงินทองเป็นของนอกกาย เราไม่สามารถที่จะได้เงินทองหรือว่ารถหรูๆหรือว่าบ้านหลังโตๆติดตัวเราไปด้วยเมื่อเราตายไป ตำแหน่งก็เช่นกัน ไม่สามารถเอาไปเบ่งในยมโลกได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสุขภาพร่างกายของเราเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ จงสร้างสมดุลให้กับชีวิตของตัวเองให้เพียงพอนะคะ อย่าทุ่มเทกับงานมากเกินไป หรือว่าอย่าเล่นมากเกินไปนะคะ ให้ชีวิตของเราสมดุลในทุกๆวันนะคะ แล้วชีวิตของเราก็จะมีสุข อย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ อะไหล่มันหายากนะคะ ทุกวันนี้นะคะ มีเงินมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถที่จะไปหาซื้ออะไหล่มาทดแทน หรือว่าซ่อมแซมในร่างกายของเราได้นะคะ จงจำไว้แค่นี้นะคะ ในโลกของเรานี้นะคะ มีสิ่งที่ยากอยู่สองสิ่งนะคะ สิ่งที่ว่ายากนั้นคือการไปสวรรค์ว่ายากแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ยากยิ่งกว่านั้นก็คือการพึ่งพาคนอื่นนะคะ ในโลกนี้มีสองสิ่งที่ว่าขม ยาสมุนไพรที่ว่าดีว่าเด่นมันขมมากแล้ว ชีวิตของเราเมื่อไม่มีเงินมันขมขื่นมากกว่านะคะ ในโลกนี้บอกว่าสองสิ่งที่อันตรายมากที่สุด คือสังคมว่าอันตรายแล้วนะคะ จิตใจของคนเราอันตรายมากยิ่งกว่าสองสิ่งที่ว่าบางที่สุดแล้วนะคะ บอกว่าเช็คของธนาคารบางที่สุดที่พร้อมจะขาดได้ตลอดเวลานะคะ น้ำใจของคนกลับบางมากยิ่งกว่าเช็คของธนาคารอีกนะคะ ผมเคยบอกกับทุกคนในหลาย ๆ คลิปนะคะว่าคิดดีทำดีพูดดีนะคะ เมื่อจิตใจเราดีทุกอย่างก็จะดีตามไปด้วยนะคะ จงอย่าให้นิสัยมาใหญ่กว่าความสามารถของเรา การที่คนเรามีจิตใจดี มันคือทรัพย์ที่เราใช้ได้ไม่มีวันหมดสิ้นนะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ สุขภาพดีคือจุดหมาย ความสุขในชีวิตก็คือเส้นชัย การมีชีวิตอยู่คือกำไรของเราแล้ว ดังนั้นนะคะ อย่าลืมคิดดีทำดีพูดดีชีวิตมีสุขค่ะ วันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ